มาลูกลากมาหมุนหมุนเอาหมุน หมุนเอาหมุนเอา
ทางนี้ทางนี้โอ้หมุนออกจากตรงนั้นว่ามันขวาง
ต่ำพัดลมแล้วบ้านี้
พัดลมนะลูก
โอ้ย
อ่ะเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางให้หนูเนี่ยจ้า
ปีนปีนปีนอ่ะปีน ไปค่ะ ของเล่นชิ้นใหม่
มาบ้านนี้
มือละแปดเทื่อก็ได้ขั้นลาตุ๊กตามาจ้ะ
อ่ะ
โอ
โอ
โอ้จ้าง
้
้
โอ้ยเก่งแท้ จ้างไปไถหน้าปะคะ ค่ะดีเด้อ
โอ้
บอก
ล้นล้นล้น
จ้างไปทูเฮียนแม่ก็ยังอันยวนอันนั้นแม่โกดังอันนั้นแม่ที่เขาเป็นตากล้องอ่ะนะ อยู่ไปอยู่มา ไม่อยากมาจ้างไปทูเฮียนเป็นสะอาดดีแท้ ไป ใครอยู่เพื่อนเพื่อนเป็นสีนี่อยู่ดอก
อันนี้ก็เพื่อนก่อน
บ้านน้องบัวนี่มีบ้านย่ายแม่จ้า
คันพื้นไม่นี่พัง
ไถนาค่ะจ้างไถนาจ้า
สิย้ายแล้วสิย้ายไปอยู่จังหวัดเลยแล้ว
เมื่อกี้เป็นหมอลำตอนนี้เป็นคอนบอยมาสิ แม่ตาเป็นคอนบอยแล้ว คุณนะพี่น้อง อืมมวนหลาย
ก็มันยาก เฮ็ดเองบ่
ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะคะพี่น้องค่ะสามพันคนแรกได้ลุ้น
เอาแม่เอานี่แม่
โอ้
ทองเอาเอาหนู สามพันคนแรกได้ลุ้นทองจ้าลุ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นหกพันก็ได้ลุ้นอีกเหมือนเดิมนะคะ สามพันคนแรกลุ้นทองหกพันก็ได้ลุ้นทองอีก
โอ้คือผู้ชายแท้
ตำโทรศัพท์แม่
เอากระบักอันนี้เนาะบักนาริตะ
บักลา
บักลานิตะบักลา
เอาคือสิมีกาบัดนี้
มันก็หัว
บ่เอาซื้อลายไปซื้อผัวละบัดนี้
บ่ได้ว่ามีกายจะทำเด้อย่ามาอย่ามากัด
อ๋ออีกวามิกาปาริยน
อย่ามากัดกันนะ
อีกวาเมียเมีย
คนน่ะเก่งคักเนาะปีเดียว
missing husband
เดี๋ยวนะนี่ก้านตือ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 
นิดหน่อยบางคนเขาก็หัดยืน
มันจะหนีบตีนนะลูก มันจะหนีบตีนนะ
นาริตา
หนีบตีนกดไว้
เอาสุกมาคอนบอย เอาเก่งคัก
เงินแน่เรียนมาแล้ว
แค่ยุกีมันหนักมันมันเลยบอลนั่นเลย
ของเรียน แม่มันมานานกับหัวทลาย
ซื้อแล้วขอบคุณค่ะหนูขวบเดียวค่ะ
ของเรียนไม่ต้องซื้อมาอีกเด้อเรียนจังสี่ดีแล้วมันหกนะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะซื้อแล้วกดเข้าร่วมรออนุมัติจ้
มาสีเหรียญเนาะซื้อมาบ่ได้ซื้อ
มันมากอง
า
จักเทื่อมีแต่
เอเล่
มีแต่คัดเอาซื้อมาให้ยังวะ
พอได้แล้วของเยอะไป
ส่วนน้องโตเกียวเห็นกับมาสิบุ้ยมงอยู่ไว้ดอกของเล่นนะ
เจสุนี่คือผู้ใหญ่ไหนล่ะว่าท่าน
หนาเฮ้ย
เป็นสาว เป็นสาวแล้วลูกเป็นสาวแล้วค่ะแก่แดดแล้วค่ะหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งเดือนค่ะ
เมื่อยบัดเนี่ยยกเมื่อยก้อนบวย
เมื่อยค่อนบอย
อ้าวฮานี่มามาแล้วมาฟังลำยาว
ลำ
ลำยาวลำยาวเด้นอน้องเอ้ยมามาแล้วหมอลำยกใหม่ยกสมัยเด้อละแม่นเดียวนี้
ลำ
เดี๋ยวจ้าแล้วเจ้ามือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
โอ้ย
ลูกหมอลำ
ไม่ไปที่
เมีย
ตรงนู่น
อ้าวฮานี่มามาแล้วมาฟังลำยาวเร็ว
อ้าว ลำยาวแล้วเอาลำนี่เหรอพ่อ
เดนอมันบอกท่าน
ไปเด้นอนไปไป
เดนอน้องเอ้ยมามาแล้วหมอลำยุคใหม่ยุคสมัยเด้อละแม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่เพลง เด้อละแม่นกะเร่ง
อย่างเด้อละแมันกะเร่งน่าเฮ็ดเด้อล่ะกะเร่งเจ็ดเจ็ด
กะเร่งนำใส่ดีกีไฟแสงสีหมอลำหมอลำตีดังก้อง
ขอบคุณค่ะครอบครัวแสงทองฟินแลนด์น่ารัก
สองมือฟอนสอนขาหย่อนแยงย้อนแยงย้อนแยงแห่งดึกแห่งเจ้าผู้สาวนั้นแห่งหลาย
เอฟซีแสงทองฟินแลนด์ก็น่ารักค่ะ ว่าอะไร
เอาจะผ่อนต่อเลย อย่าไปสี
โอ้
เนาะ
สีกรวดมัน <laughs> สีกรวดลูก
สิ่งแล้วพ่อพ่อโอ้
บ่บ่บ่สีกไปว่าบ่สีกอย่าไปสีกคือไปว่าให้ไปสีกกันนะคันในสีกเลยสีกเลยบ่สีก
เดี๋ยวแพลวโทรกลับนะคะเพิ่งถึงขอนแก่น
ยิ่งงามมันยิ่งเยอะ
สบาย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 ฟังแล้วมันคลายหายความกังวล ไม่เกี่ยวยากดีมีจน ไม่เกี่ยวยากดีมีจนแด่แฟนทุกคนให้กำลังใจ
ให้ แฟนทุกคนให้กำลังใจเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อกะเด้อเด้อนางเด้อ
ให้กำลังใจ
เด้อนางเด้อ
ไผ คนนั้นคนนั้นมีสู่หรือไปมีแฟนละบ่อะหนอเจ้าผู้งาม จำบ่ได้แล้ว
ไอ้ข้อถามข่าวเจ้า เอาเจ้าถามข่าวทางใจยังไงนอนเฮี้ยงละมอนวลน้อง
เมื่อรอบนี้จะลำลำสิง
อะไรอะไร
มวนกรุ๊ปประสัน
เสียงอะไร
ตุตะ โอ
แต่ยาม้ใดมีความสุข
ยได้นั่งเร็ว เดี๋ยวคอกันบ่เนี่ย
คนสวย
พ่อเดี๋ยว
ฮัลโหล
กรุ๊ปน้องนามมวนกรุ๊ป
พ่อต้องไปหาอีซีนั่นไป
ฮัลโหล
คุณแม่กุ้ง
อีซี
เมืองตุ๊ตายามใดมีความสุข เก่งได้พ่อมากขอบคุณค่ะโอ้ยตาฮักเด้
ไปอยู่ไปทางนั้นนั่งนี่นั่งนี่
มันตัน
นาริตะ อดึมดึด
เอาอยู่เอายกล้อบัน
กาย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 
อ๋อ โอ้ ไป
ตามตัวเองได้ป่ะเนี่ย
ตำนี่แล้วป่ะเนี่ย รถสิบล้อตำกันป่ะเนี่ย
เออโอ้ยโอ้ยจะเอ๋เจ้าอะไร
ซื้อแล้วจ้ารีบซื้อเลยนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะค
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ะ
เอา
สิเปลี่ยนทางอยู่แล้วป่ะเนี่ย
ยังมีสิทธิ์ลุ้นทองค่ะ
ไป ไปเลยไปโก้
นิ้วนิ้วโอ้ย
ยังมีสิทธิ์ลุ้นทองนะคะนะคะ
เอานิ้วติดป่ะน่ะ
บอมันใหญ่อยู่ใหญ่
สมาชิกสองพันกว่าแล้วจ้า
เอียงมัน เสียงคิด
พรุ่งนี้ก็คัดรายชื่อออกมาแล้วนะคะสำหรับคนที่ได้รับ
ตาเอ๋ตาเอ๋ช่องนี้เร็ว
ทองมีสิทธิ์ลุ้นทองมือจะคัดรายชื่อออกมาแล้วจ้า
ตาเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋ตาเอ๋
อันนี้จะคัดรายชื่อออกมาแล้วเด้อ
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเร็ว
เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อ
มาส่องเฮาอยู่ในปองหน่อยๆส่องเบิ่งเฮา
เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดั
เออ
ง เฮ้ยนาริตาเฮ้ย
มาส่องเบิ่งเฮาอยู่ในปองหน่อยๆ
ซองซอง
กี้จังไปกี้จัง ของเราเร็ว
จ้ะ จ้ะ
เอาอยู่ทางนี้อยู่ดิ
ตะอะตะอะเตงตะอะตะอะเตงตะ
หนึ่งขวบสองเดือนแบบเฮ้ยตานี่หนึ่งขวบสอง
หนึ่งขวบหนึ่งเดือน
โอ้หนึ่งเดือนบ่นี่โอ้ย
หนึ่งขวบหนึ่งเดือนค่ะ
สองปีนี้เบ้าแล้วล่ะเบ้าชัดเจนแล้วล่ะ นะตุ๊ตา
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจ้าจ้าจ้า
โอ
ป้าอยู่กันจาท
้ยเดนางเดนางขอหอมแก้มสอสองในสองสิเพาะได้หรือบ่
ี มีผู้ใดอยู่ใส่แน่เนาะเอฟซีบ้านแสงทองฟินแลนด์
ขอหอมแก้มสอสองแรงสองสิเพาะได้หรือบ่
เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์มีใครอยู่ไหนบ้างเนาะซื้อบัตรจองตัวกันเข้ามาเลยจ้าแอดมิน standby ส่งลิงก์นะคะคุณอรลักษณ์
สาวได้เนาะฮับปากว่าได้สิขอน้องแต่งงาน
คุณ
บ่ต้องย้านเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องย้านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสาวสองแรงสองนั่นไม่ขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเวิน
ฉลาดเกินไปนะหล่อน
แนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเวินละบังเอิญได้พอสายตาจ้องประสาน
เฮ็ดจริงเฮ็ดจริงเฮ็ดเฮ็ดจริง
บายบา
โอ้ยว่าให้แห้งให้แม่ในขั้นแขวว่าสั่น
ยเจอกันอี พีหน้า อี พี นี้มาดูหนูเต้นจ้า
ขั้นแขวให้เอาบ๊ายบายผู้ใดบ๊าย
บายบายกล้องญี่ปุ่น
บายบายทางนี้จ้า
บายผู้ใด บ๊ายบายพ่อลูกบ๊ายบายพ่อพุ่นกล้องพ่อพุ่นกล้องพ่อ
บายบายส่งจุ๊บ
เออเอเอาอันนั้นมาเนี่ย
ขอกราบ
แป้งผักบ้านท่าดิ ย่ออื้อกองหัวดาก นี่นี่ โยเฮ้ยเฮ้ย นี่โย เด้งไง เด้ง เฮ้ยเฮ้ย อายกแขนนี่โยโยโย อ่ะอ่ะ
เฮ็ดอีหยังเออทำกันนะ
พี่น้องมึงดูข่อยแล้วช่างมา อ่ะเต้นเร็วๆอ่ะย่อเข้ามาเร็วๆ
กวนนะ
ย่อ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 
แต่จะยอจะขี่
แต่เพื่อนเพื่อนไปปะล่ะ
มือพันขี่อยู่ ว่านี่ขี่เนาะ ตื่นเลยปะ
เอายังไงเอายังไง
เมื่อยเลยล่ะคนเฮาอ่ะ
เอายังไงลูก เฮ้ย
ฟังยกฟังยก
เฮ้ย เฮ้ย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 
บู๊ใส่เอวแฮะ
เอ้ยเด้งนะ
หมุนเอว
โอ้ยคักแต่ว่า
ปั๊บเอาเห็นไหมเห็นไหม
ซอยเหรอซอยเหรอเอาซอย
อันท่าควักมืออวดมือวนะ
หาหมูเหรอ
ใส่ตูดใส่ตูดเร็วๆไหนถ้าเต้นไหมไหมถ้าเต้น มา เอาจบแล้วเหรอลูก เอาไม่เอาจบแล้วจบแล้วไม่เอาเอา
โอ้ย
อ่ะ อ่ะย่อย่อย่อ เอาเร็ว ย่อเร็วซาดากซาดาก
นาน
กินนมบ่บ้านนี้
เอ้าคุณจังไหน
โอ้ยหมอลำขวดนมเว้ย
เมื่อยแล้ว
เว้ย ไอ้ตา สายย่อเอา เฮ้ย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 
เอา
เอา
บ่เห็นบ่เห็น
กำลังหาไล่ไปอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ย่อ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  ไอ้ตาเฮ้ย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 
หมอลำกวาดลง
ข่อยเมื่อยแล้ว
โอ้ย
ข่อยเมื่อยแล้วแต่ว่าข่อยหักแตกทั้งรถพี่น้องเอ้ย
เอา
ฉีดแล้ว
เอา
เต็มแนวแนว
ห้าเอาวานขันหนึ่งนี่แหละ
แม่ที่แม่แม่ตกใจแม่ไม่เคยมีลูกมันไม่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่เพิ่นตกใจห้องกักวักอยู่
ย่ำตัวห่อนแม่แห้งจิตยานนะ ย่ำเราตัวห่อน
อุ้ยย้ำแบบยี่ซอกนั่นแฮงคัก
สติไม่อยู่แล้วนะเวลาเด็กตัวร้อนมา
มานอนตรงนี้มามานอนตักแม่มา มานอนตักมา มานอนตรงนี้ไหม มา เอาเอา
เอาเต้นในแฟนคลับดูเร็วนั่นน่ะไลฟ์สดตอนน่ะ
เอาเต้นเร็ว เฮ้ยโชว์ลีลาเลย เต้นอ่ะ
เอาจีล่ะ แขนได้หรอ เอายกไหล่เหรอยกไหล่เหรอ
ยกแรกกับยกแรก
ตบหัวเลย
ได้ใจแม่แพ้วค่ะตี
ตบหัว
ตียังไงตีใคร
ตบหัวเลยไม่ตีแบบรักจัด ตามไป ฮึบฮึบฮึบ นี่นี่นี่
ฮะ
นี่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 
โอ้ยง่ายซะเนาะ
เฮ้อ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  ทูจ้าหรือยังทูจ้าหรือยัง
จ้า
ทูจ้า
จ้า
จุ๊บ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 
จุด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 ย่อย่ออ่ะย่อย่อยกแขน ไหนสายตูดสายตูดสายตูดสิ
แค่นี้
นั่นแหละสายตูด
กลางแล้วกลางปีแล้วเร็ว
กลางปีกันเร็ว
อุ้ย
สายดาบได้พอค่ะกระสัน
ใส่ตูดแรงนะทำไมใส่ตูดแรงนะ
เฮ้ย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 
ควรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับหัวความเนี่ย
ดึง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 
มันบ่
สายย่อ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 
บ่เป็นหมาล่ำเป็นอย่างน้อยเป็นหางเครื่องบ่ลูกมีสองอย่างไงพี่
เออจะจริงจะจริงจะจริงจะ ยิ้มหวานหวาน
ที่บางอย่างสุดฤทธิ์นั่นน่ะ
อ่ะ จุบมาจุบแม่ยัง เอา จุบแม่
โอ้โห
เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่
หากองหาตุ๊กตาเนี่ย
หากล้องหันกล้องมาค่ะ
เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่
ตุ๊กตาตุ๊กตา
เอาเพลงอะไรดี ฮะ
มาหาหลักของหมูเด้อ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
หันกล้องหาเขาเนี่ย
อ่ะไปไป
ไม่ให้ดูเต้นเลยไม่ให้ดูเต้นไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดมาลองกางแกงเลยแต่
โอ้ย
ไก่ปอ
ขี่ไก่ตัว
หนูเรียนอยู่ขี่ไก่ปอหู ยังบอทันโตเป็นสาวอ่ะนี่ละหน้าขาวคนลอน เฮ้ย ขี่ไก่ปอ
บับบับ ฟอนฟอน
ฟอนแล้วฟอนแล้วฟอนแล้ว ฟอนแล้วลีลาการฟอน เป็นไง เอาเพลงใหม่บอกเอาเพลงใหม่บอกเอา